สวัสดีครับ ผม SeeMeCode
วันนี้เราจะลองมาทำโจทย์ข้อที่ สองร้อยยี่สิบสอง เนาะ Count Complete Tree Nodes นะครับ โจทย์เนี่ยก็จะให้ตัว tree nodes เรามานะ เป็น root node นะครับของต้นไม้นะครับ แล้วก็ให้ count ครับว่าต้นไม้ต้นนี้มีจำนวน node อยู่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าต้นไม้ที่เขาให้มาจะไม่ใช่ต้นไม้ทั่วไป มันจะเป็นต้นไม้ที่เรียกว่า complete binary tree complete binary tree เนี่ยคือคืออะไรนะฮะ complete binary tree เนี่ยจริงๆมันก็มันมันมันก็อาจจะมองว่าเป็น perfect balanced binary tree ก็ได้นะ คือคือมันเป็น subset อีกทีหนึ่งของ complete binary tree พูดง่ายๆคือว่าสมมติว่าผมได้ต้นไม้มาที่มัน perfect balance binary tree perfect balance ก็แปลว่ามันมัน symmetric ถ้าเราเอากระดาษมาพับเนี่ยมันจะมันจะเท่ากันพอดีเป๊ะ อันนั้นก็จัดว่าเป็น complete binary tree เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มันไม่ perfect ถ้ามันไม่ perfect มันไม่แบบ symmetric นะ นั่นแปลว่า layer สุดท้ายอะครับ layer สุดท้ายในชั้นล่างสุดเนี่ยมันอนุญาตให้ไม่ perfect ก็ได้ แต่ว่าตัวลูกครับใน layer สุดท้ายจะต้องชิดซ้ายเสมอนะอย่างในรูปเนี้ยอันนี้คือเป็น complete tree เนาะ complete binary tree แต่ไม่ใช่ perfect balanced binary tree แน่นอนสมมุติว่ามันมีเอ่อเลขสามเนี่ยมีขาข้างขวาโผล่มาอีกอันหนึ่งเป็นเลขเจ็ดอันนี้ก็นับว่าเป็น complete binary tree แล้วก็นับว่าเป็น perfect balanced binary tree เหมือนกันอ่านึกออกไหมฮะพูดง่ายๆคือมันเป็น perfect ถ้าถ้ามันเป็น perfect balanced binary tree เราก็นับว่ามันเป็น complete binary tree เหมือนกัน ถ้ามันไม่ใช่ perfect เอ่อ balanced binary tree นั่นแปลว่า node ลูกที่อยู่ layer ล่างสุดหรือ leaf node มันต้องชิดซ้ายนะเราถึงจะนับว่ามันเป็น perfect เอ่อนับว่ามันเป็น complete binary tree นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวิธีการทำของเราเนี่ยเราอาจจะแบบแค่เอ่องั้นก็เราก็ใช้วิธีการ pre-order in order หรือ post order ก็ได้เพื่อทำการนับจำนวน node หรืออาจจะเป็นเอ่อเอ่อ breadth first search ก็ได้ก็นับจำนวน node ได้เหมือนกันถูกไหมแต่ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราเอ่อเพิ่มมาเป็น constraint เลยของโจทย์ก็คือเขาบอกว่าคุณจะต้อง solve มันด้วย algorithm ที่ทำงานเอ่อเร็วกว่า O of n นะครับ time complexity เนี่ยต้องต้องต่ำกว่า O of n เพราะฉะนั้นมันเป็น linear ไม่ได้ พูดง่ายคือเรานับทีละตัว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 ไม่ได้นะครับ นั่นแปลว่า วิธีการทำที่เป็น in order post order pre order เนี่ยตัดทิ้งได้เลยถูกไหมฮะเพราะมันอันนั้นมันเป็น O of n แน่นอนอยู่แล้ว หรือ breadth first search ก็ก็มี O of n แถมมี space โผล่ด้วยถูกไหมฮะก็ตัดทิ้งเหมือนกันเนาะนี่เราจะทำยังไงนะฮะเราจะทำยังไงเพื่อจะนับจำนวน node พวกเนี้ยว่ามันเป็น ว่ามันมีกี่ตัวนะครับ โจทย์สิ่งที่เขาการันตีเพิ่มอีกอย่างนึงคือเขาบอกว่าการันตีว่าไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันจะเป็น complete เสมอ คือพูดง่ายๆคือถ้ามันไม่เป็น perfect balanced binary tree มาเลย มันก็จะต้องเป็น complete binary tree หน้าตาประมาณนี้หรืออาจจะมีอาจจะมี node สี่ node เดียว สมมติว่าตรงนี้เป็น tree มา หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มี สี่ ตัวเดียว สี่ ตัวเดียวนี่ก็นับเป็น complete binary tree เพราะว่า layer ล่างสุดมันชิดซ้ายถูกไหม อ่าหรือ ห้า ตัวเดียวอ่าสี่กับห้านะหกไม่มีนะก็นับเป็น complete binary tree เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมา walk through กันเลย ส่วนส่วนถ้าเกิดใครอยากจะลองเอ่อ challenge ตัวเอง pause วิดีโอก่อน แล้วก็ ลองทำดูเองก่อน ก็ก็ลองทำได้นะฮะ แต่ว่าถ้าติดอะไรก็เดี๋ยวลอง play วิดีโอแล้วเราก็ไปดูตัววิธีการทำกัน
อันนี้ผมวาดตัวต้นไม้ออกมาให้ดูนะฮะ มีทั้งหมดประมาณ สี่ แบบ นะแบบแรกเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีอันนี้แบบแรกเนาะเรามี node อยู่ทั้งหมด หก node นะครับ ถ้าแบบเนี้ยเราก็จะเขาว่ามันเป็น complete binary tree เพราะว่าเจ้าตัวชายมันทั้งหมดฮะชิดซ้ายเห็นไหม โอเค ต่อมาดูแบบที่สองนะ แบบที่สองอันนี้ อันนี้ก็นับว่าเป็น complete binary tree เหมือนกัน เพราะว่าตัวลูกของมันทั้งหมดทำไมชิดซ้ายตัวตัว leaf node ทั้งหมดชิดชิดซ้าย ในขณะเดียวกันมันยังเป็นเอ่อ perfect balanced binary tree ด้วยถูกไหมฮะ เพราะว่าถ้าเราเอาสมมติว่าอันนี้เป็นกระดาษนะแล้วเราเอาเอามันมาพับเนี่ย มันจะ symmetric พอดี มันจะสมมาตรกันพอดี อันนี้ก็นับเนาะ นี่มาดูตัวอย่างต่อไปนะ อันล่างสุด อันล่างฮะมุมมุมซ้ายนะ อันนี้ไม่นับว่าเป็น complete binary tree เนาะ เพราะว่าลูกของมันเนี่ยไม่ได้ชิดซ้ายนะ เลขห้าเนี่ย ถ้าเลขห้ามาอยู่ตรงเนี้ยก็จะนับว่าเป็น complete binary tree แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ ส่วนอีกอันนึงอันนี้ก็ไม่นับนะฮะ มันต่อกันยาวลงมาที่ทางซ้ายอันเดียวนะ อันนี้ก็นับว่าเป็น tree อีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่ง มันจะคล้ายๆกับตัว linked list ก็ประมาณนี้ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาการันตีว่าเขาจะให้เรามาเป็น complete binary tree เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มาก็มีโอกาสที่มันจะเป็นตัวนี้ หรือพูดง่ายๆคือเป็น tree รูปร่างหน้าตาแบบนี้แบบแบบเจ้าตัว นี้ แล้วก็โอกาสที่มันจะเป็น perfect binary tree ก็มีหน้าตาแบบนี้แบบสองตัวอย่าง ข้างบนสองอันที่ที่โจทย์จะให้มา โอเค อันนี้ผมวาดทิ้งเอาไว้เนาะเราก็จะมีตัว tree ที่เป็น complete binary tree หน้าตาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น formula สูตรที่เราเขียนเอาไว้ ทิ้งไว้นะฮะ สูตรนี้คืออะไร สูตรนี้ก็คือ ถ้าเราสมมุติว่าเราได้ perfect balanced binary tree มา perfect balanced binary tree ก็คือ tree ที่เป็น ตัวเนี้ย นะฮะ tree ที่เป็นตัวนี้ครับ ถ้าเราได้ตัวตัวนี้มา เราอยากรู้ว่าจำนวน node มันเท่าไหร่ เราต้องรู้ว่าความสูงมันเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็เอาสองเนี่ยมายกกำลังได้ความสูงมาแล้วลบหนึ่งแล้วก็เราก็จะได้จำนวน node มัน ต้องเป็น perfect balanced binary tree นะ ต้องเป็น perfect balanced binary tree ถึงจะใช้สูตรนี้ได้ โอเค งั้นเราลองมาดูกันวิธีการทำนะฮะในข้อนี้สมมุติว่าผมได้ node มาเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ แล้วก็เจ้าเนี่ยเป็น root node ที่เราได้มาเลขหนึ่ง สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็ทำการวน loop เขาว่าตัวซ้ายมันเนี่ยมีกี่ตัว ตัวซ้ายของมันซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้ายไปเรื่อยๆมีกี่ตัว ในขณะเดียวกันตัวขวามันเนี่ยมีกี่ตัวเออแล้วก็เราก็นับขวามันขวามันขวามันไปเรื่อยๆมีกี่ตัว สมมติว่าจากข้อนี้เนาะเราก็จะได้โอเคงั้นเราก็จะได้ซ้ายมันมีทั้งหมดสองตัว ขวามันมีทั้งหมดหนึ่งตัวนะฮะสมมุติว่าสมมุติว่าโจทย์เขาให้มาเนี่ยมี node เพิ่มมาตรงนี้สองข้าง เลขที่ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเลขอะไรฮะเลขสองถูกไหมสองสองอัน สมมุตินะ สมมุติว่ามันเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นเลขสองตรงนี้สองฝั่งนะครับ นี้เราก็รู้แล้วสมมติสมมุติว่ามันมี node โผล่มาที่ที่สามนะสามมีชายสองอัน มันก็จะเป็นสองกับสองเท่ากันนะเราก็จะรู้แล้วว่าทั้ง tree เนี่ยทั้ง tree ทั้งก้อนเลยเป็น perfect balance binary tree เราก็สามารถ apply เจ้าสูตรนี้เข้าไปได้เลยถูกไหมฮะเรา apply เข้าไปได้เลย ถ้าอันนี้ก็คือ best case ถูกไหมฮะมันก็เป็น best case ของเราเราก็ตอบได้นะประมาณนี้ แต่ว่าถ้ามันไม่เท่ากันเลยอย่างเช่น อย่างเมื่อเมื่อตัวอย่างตอนแรกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเลขสามเนี่ยมันไม่มีชายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้มาตรงนี้ก็คือเลขอะไรครับเลขหนึ่งเนาะโอเค เราก็รู้แล้วโอเคไอ้นี่มันไม่ใช่ perfect balance binary tree มันเป็นแค่ complete binary tree เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปนับต่ออีกนะครับ ลงไปนับต่อสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมก็จะเอ่อ recursive ลงไปนับที่ทางซ้ายมันก่อนอ่ะที่มันซ้ายมันแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ทำแบบเดิม process แบบเดิมนับลงไป all the way down to the left and to the right มันก็นับทางไปทางซ้ายซ้ายซ้ายมีกี่ตัวขวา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 มีกี่ตัว พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะได้คำตอบมาว่าโอเค ซ้ายมันมีหนึ่งขวามันก็มีหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็น perfect binary tree ถูกไหมฮะแล้วถามว่าเจ้า sub tree ตัวเนี้ยเจ้า sub tree ตัวเนี้ยสองสี่ห้าเนี่ย ความสูงมันเป็นเท่าไหร่ ความสูงมัน height ของมันเป็นเท่าไหร่ height ของมันก็คือสองอันนี้ถูกไหมฮะหนึ่งสองถูกไหมฮะเพราะความสูงมันเป็นสองแล้วก็เอามาเทียบเข้า formula ตัวนี้ เราก็จะได้เป็นสองยกกำลังเท่าไหร่ครับสองลบหนึ่งนะก็จะเท่ากับสามอ่ะตรงไหมอ่ะพอดีเป๊ะเลยเนาะซึ่งจริงๆแล้วความสูงเราหาได้จากไอการนับตรงนี้เนาะเราก็เอาแค่เอาเอาไอ้เลขเนี้ยมาบวกหนึ่งพอเรารู้ว่ามันเท่ากันใช่ไหมเราก็รู้ว่าโอเคนี่คือความสูง แล้วเราก็เอามันมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือบวกตัวเองเข้าไปเนาะ บวก level เดิมเข้าไป เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วเป็นสามนะครับ พอเป็นสามปุ๊บเราก็ทำอะไร เราก็ return ค่าเลขสามกลับขึ้นมาตรงนี้ว่าโอเคมันเป็นสาม เรานับทางซ้ายไปแล้วถูกไหมเราต้องนับทางขวาบ้าง เราก็ลงมานับที่ทางขวา แล้วก็พอเรามาอยู่ที่สามปุ๊บเราก็นับทางซ้ายมันว่ามีกี่ตัว นับทางขวามันว่ามีกี่ตัว ปรากฏว่าทั้งขวาและซ้ายมันเป็น null ถูกไหมเราก็ return เอ่ออะไรฮะมันก็จะได้ศูนย์นะนับออกมาแล้วก็ได้ศูนย์อยู่ดีศูนย์ทั้งสองฝั่ง แต่ว่าศูนย์ทั้งสองฝั่งถามว่ามันเป็น perfect balance binary tree เปล่าเป็นนะ ถูกไหมฮะ เพราะตามนิยามมันเนี่ยมัน symmetric ถูกไหมฮะ ซ้ายขวาเท่ากันเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเข้าตัวสมการเนี่ยถูกไหมฮะ มันก็จะเป็นสองยกกำลังนะฮะ ยกกำลังหนึ่งนะลบหนึ่งถูกไหมฮะสองยกกำลังหนึ่งได้สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งเนาะ มันก็จะเป็นหนึ่งเราก็จะ return หนึ่งขึ้นมาตรงนี้ โอเค ได้สามก็ได้หนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบยังอ่าได้แล้วเนาะ มันก็เป็นสามบวกกับหนึ่ง สามก็คือฝั่งซ้ายหนึ่งก็คือฝั่งขวา แล้วก็บวกอีกหนึ่ง หนึ่งก็คือตัวเองนะ ไม่ใช่เลขหนึ่งในนี้ฮะหนึ่งคือตัวตัวมันเองนะ เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะเป็นสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นห้า node ก็ตรงตามนี้ การลงมานับมันเนี่ย มันจะใช้ time complexity ประมาณ log n เนาะ มันก็จะเป็น log n แล้วมันทำสองฝั่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น log n คูณกับ log n ก็ complexity ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะดีกว่า O of n นิดหน่อย ดีกว่า linear พอสมควร ก็ solution ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปโค้ดกันเลย
ก็เหมือนเดิมครับ เราต้องเช็ค best case ก่อนเสมอนะ ถ้า root เป็น null เราก็ return ศูนย์ไปได้เลย เพราะมันไม่มีอะไรอยู่แล้วมันเป็น null นะ หลังจากนั้นผมก็ทำการสร้าง tree node เนาะ เป็น left node ขึ้นมา เพราะเราทำการอะไรฮะ เราทำการวน loop เขาตัวฝั่ง left มันไปเรื่อยๆถูกไหมงั้นผมก็จะมีตัว counter เดี๋ยวเป็น count left แล้วกันนะครับ เท่ากับศูนย์แล้วเราก็จะมีตัว while loop เนาะ เป็น left อ่าไม่เท่ากับ null เนาะเราจะ count เป็นว่า left ไม่เท่ากับ null อ่าเพื่อไม่ให้ลืมนะผมก็จะใส่ตัว counter นี้เพื่อเป็น count บวกเนาะแล้วเราก็จะบอกว่า left เท่ากับ left node left เนาะมันมันก็จะทำการ count ตัวเองไปเรื่อย count ตัวเองไปเรื่อยไปเรื่อยนะว่ามีกี่ตัว แน่นอนเราก็ทำแบบนี้ซ้ำที่เดิมกับฝั่งซ้ายด้วยถูกไหมเออฝั่งขวาด้วยถูกไหมมันก็จะเป็น right ตรงนี้เราก็จะเป็น right เนาะนี่ผมก็จะใส่ให้มันเป็น count right ครับ right node right node right node แล้วก็ right node count right เหมือนกันเนาะนับฝั่งซ้ายและนับฝั่งขวาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่านับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสองฝั่งมันเท่ากันนะฮะ left กับ right มันเท่ากัน สิ่งที่เราทำก็คืออะไรฮะ เราก็รู้แล้วว่าไอ้เจ้า tree ตัวนี้มันเป็น perfect binary tree อ่า perfect balanced binary tree เราก็ทำการ return ค่าที่เป็น สอง ยกกำลัง height ถูกไหมฮะ แล้วก็ลบหนึ่งถูกไหมฮะ ซึ่ง height มันคืออะไร height มันก็คือเอ่อจำนวนชายตัวนี้จะเป็นฝั่ง left หรือฝั่ง right ก็ได้ count left หรือ count right ก็ได้ แล้วก็บวกหนึ่งเข้าไป บวกหนึ่งก็คือบวกตัวเองเข้าไปอ่ะถูกไหมฮะ มันก็จะเป็น return อ่า math pow ของสองนะฮะ ตามด้วยเข้า left แล้วกันผมใช้เข้า left แล้วกันนะครับ บวกหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากัน ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ต้องไปเช็คที่ฝั่งซ้ายและขวาถูกไหม ผมก็จะทำการ เอ่อ ไปเช็คที่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วเราก็ไปเลือกเลือกตัวเดิมนะ recursive ลงไปเรียกตัวเดิม แล้วเราก็มี root อยู่ใช่ไหมแล้วก็เป็น root dot left เราก็ไปเรียกฝั่งขวาต่อนะมันก็จะเป็น right นะฮะ แล้วก็เป็น root dot right เนาะ โอเค หลังจากที่เราไป เช็คฝั่งเอ่อไปนับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ทำการนะฮะ return นะก็จะเป็น return left บวก right บวกหนึ่งก็คือตัวเองเข้าไปด้วย โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองอ่านดูครับ ผมน่าจะใส่อะไรบางอย่างผิดเข้าไป อ่า มันเป็น return double เนาะตรงนี้เราก็ต้อง cast มันเป็น int ด้วยกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ แต่เราลอง submit ดูครับ ก็ถือว่าก็ไม่แย่นะ เราก็ เร็วกว่า โอ เอ็น หน่อยหนึ่ง ลองทำตามกันดูได้
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยหรือติดอะไรหรือว่ามี solution ที่ดีกว่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ